หลังจากที่ห่างหายไปนานเนี่ย ตอนนี้ปืนนี้ก็กลับมาแล้วครับ กับ ซี อาร์ ห้า เอ แม็กซ์ นะครับ ปืนใหม่ใน Call of Duty Black Ops หก นะครับ ที่มาในซีซั่นสามนี้ครับ โดยปืนนี้ครับในชีวิตจริงก็คือ Galil Edge นะครับ ปืนสัญชาติอิสราเอลนะครับ ที่เรียกได้ว่ามีการปรับปรุงมาจากรุ่นก่อนค่อนข้างเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักที่ลดลงนะครับ ความแม่นยำที่มากขึ้นนะครับ และที่สำคัญเนี่ยปืนนี้เนี่ยมีใช้ในกองทัพไทยด้วยนะฮะ กลับมาที่ในเกมนะครับ จากปืนนี้เนี่ยที่เคยเปิดตัวมาในตอน Call of Duty Modern Warfare ตอน สองพันสิบเก้า นะครับ โหดมากๆครับ ยิงทีไส้แตกกระจายนะครับ พอมาอยู่ในภาค Black Ops หก เนี่ย บอกได้เลยว่าพอๆกันนะฮะ คือโหดพอๆกันเลยนะครับ ด้วยความที่มันยิงได้เร็วนะครับ ยิงนิ่งด้วยนะฮะระยะใกล้เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ระยะกลางเนี่ยคือโหดมากๆนะครับ กระสุนเกาะกลุ่มกันดีนะฮะ และก็แรงถีบเนี่ยค่อนข้างต่ำเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าเป็นปืนที่โกงมาตั้งแต่สมัยนู้นก็ยังลากโกงมาถึงสมัยนี้เลยทีเดียวนะครับ เป็นปืนโปรดของผมเลยก็ว่าได้นะครับตอนนั้น แต่ก็ไม่แน่นะฮะ ด้วยความที่ Call of Duty เนี่ยชอบ buff ปืนใหม่มาโหดๆนะครับ แล้วก็พอผ่านไปสักพักหนึ่งก็ nerf ให้มันอ่อนลงนะครับ ก็เป็นไปได้ว่าปืนนี้เนี่ยอาจจะเก่งได้อยู่สักอาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะโดน nerf กันไปนะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับคิดว่าปืนนี้นะฮะดีไหมนะครับ หรือว่าใครเนี่ยคิดยังไงกับปืนนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างเลยครับ